ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมก็มาดูชมกันแบบนี้กันบ้างนะครับผมอันนี้จะเป็นไม้ที่มี ค่อนข้างจะดูสวยอยู่นะ ตัวนี้ก็เสียบสองกิ่งเอาไว้นะครับผม โอ้กิ่งเดียวสิแต่ ก็เป็นไม้ประมาณนี้แหละนะอันนี้เป็นไม้ดอกซ้อนนะเป็นดอกชันนะ เป็น ชั้นเยอะๆแบบนี้แหละ ก็ดอกประมาณนี้นะตามภาพเลย ส่วนต้นนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นดอกซ้อนเช่นกันนะ เป็นไม้ดอกใหญ่ๆอยู่ แต่ว่าไม้เอาไปอีกหน่อยถ้าฝนมาก็อันนี้ช่อดอกเยอะๆนะ จริงๆดอกจะเยอะนะหนอนเล่นงานก็เลยเหลือแค่นี้ เลี้ยงให้ดีก็จะสวยได้นะครับผมหรือว่าเราจะไปเสียบกิ่งเพิ่ม เป็นแผ่นสีได้ สองต้นนี้ใหญ่ๆเลยไปสามร้อย อันนี้อยู่ที่สามร้อย อันนี้จะเป็นต้นใหญ่ด้วย ใหญ่อยู่เด้อ อันนี้จะเป็นเยเมนนะดอกธรรมดาแต่ว่ามี ดอกที่ที่เยอะหน่อย ก็ถ้าตัวนี้ถ้า เราไปเลี้ยงเป็นไม้ที่โตๆใหญ่ๆอ่ะจะเป็นเยเมนแล้วก็กิ่งจะเยอะแล้วก็ดอกจะสวย อันนี้คือเรียกว่าเยเมนนะเยเมนกำแพง ลักษณะแบบนี้นะ เราก็แบบนี้แหละ จริงๆดอกเยอะนะร่วงหมด ตัวนี้จะเป็นช่อดอกที่ใหญ่อยู่นะอันนี้จะเป็นดอกธรรมดาแต่ว่าสีชมพูชมพู ช่อดอกใหญ่อันนี้ต้นนี้ค่อนข้างโอเคใช้ได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ประมาณนี้นะ เป็นไม้ติดไปด้วยกันแล้วกัน เป็นดอกแดงๆนะแต่ว่าถ้าเราไปเลี้ยงดีดอกก็เยอะก็จะดูสวยดีนะสวยดี ก็เป็นไม้ดอกธรรมดานั่นแหละนะไม่ได้เสียบนะ ก็สามต้นนี้อยู่ที่สามร้อยนะ สามต้นนี้สามร้อย ตัวนี้ก็สองต้นนี้สามร้อยเช่นกัน ก็เช้านี้ก็มาเท่านี้ครับผมจะได้เตรียมตัวออกมาทำงานแล้วครับผมครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ